ได้เด่นได้ดังเอาหน่อยเพื่อนมายังไม่สวยพอหรือยังไงก็มากดรัวๆไปหูย้ำบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปทุกคนโบบะสัมปราหาหน่อยมาเออ scatter มาสองตัวเอาลงมา ยังจะไม่ลงมาเดี๋ยวเพื่อนวางมาสวยเพื่อนลากไปเต็มแผงเต็มแขนงเลยทีเดียวเอาดีจัดจานยาหนีคุณผู้ชมครับมาหน่อยเพื่อนมาที่เหลือยังไงโอ้ย scatter สามตัวจ้าเหลือสองร้อยบาทพอดีกูโหเมื่อกี้ผมไม่ดูจอแล้วคุณผู้ชมครับโหผมว่าหมดแล้วจริงๆอ่ะเออเหลือห้าร้อยกว่าโอ้โหไม่ดูจอแล้วด้วยเพราะว่ากลัวจะหมดแล้วไงเออแต่มันจะมาแบบนี้ก็สวยงามไปดิเพื่อนเอา เอาหน่อยมาเออมาเออแม่งไม่ได้ต่อไม่เป็นไรเอาดีวางมาต่อสวยงามเพื่อนมาโบบะซัมบาราฮาไปดีเพื่อนสองร้อยแปดสิบแปดบาท combo นี้ไปเล็กๆน้อยๆเออกำไรเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าค่อยๆผสมค่อยๆเกี่ยวกันไปละกันนะคุณผู้ชมนะเออเอาดิเพื่อนวางมาต่อสวยงามพระรามแปดดอกนี่กระแทกหน้าไปก่อนกันสองร้อยแปดบาท combo นี้ไปจัดจานยานนี้เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเจ็บคอเลยเอาดีแบบสบายสบายกระเป๋าแล้วกันเช้าแบบนี้ต้องพูดเยอะอะไรเยอะนะฮะคุณผู้ชมมาไม่เข้าเลยโอ้ยเวทมาหน่อยเพื่อนโอ้โหเลยหนึ่งรอบโอ้โหได้มาเอาดีเออวายมาที่สวยจัดเพื่อนเด็กไปเพื่อนมาดิแปดร้อยมาโอ้โหวายต่อต่อเนื่องต่อเนื่องไปพันหนึ่งเอาดิเอาดิมาคูณยับคูณยับ สามพันเจ็ดโอ้โหขนาดเบสสี่สิบนะครับเนี่ยแล้ววายมาต่อสวยโคตรไหลไหลมหากาบแล้ววายมาเกี่ยวแล้วมาเพื่อนสวยเออไปพันสี่โอ้โหคูณสิบคูณสิบมิดดำฮะโอ้โหขึ้นหมื่นเชยกูงงเลยเฮ้ยมาแบบนี้ปาเป็ดดิครับรอไร นี่แหละโอ้โหโบนัสแตกสเลกคาดไปคุณผู้ชมครับโอ้โหเช้าๆแบบนี้อย่าลืมละกันเอามาจองซองอีกทีรุนแรงหัวตายควายลมนะคุณผู้ชมนะเอาดีได้มาหนึ่งหมื่นไปคอมโบนี้ไปกระแทกหน้าไปก่อนละกันนะคุณผู้ชมอ่ะป้าเบ็ดขนาดนี้ถือว่าใจขนาดไหนมาข้ามไปสี่ร้อยเลยคุณผู้ชมครับจากสี่สิบไปสี่ร้อยคูณไปสี่เท่าอ่ะเออมาเพื่อนมาอีกสี่ร้อยบาทเอาดีมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเขาไปกระแทกหน้าไปเลยเพื่อนเออได้หมดแล้วตัวซื้ออยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเอาไปดีวายมาต่อสวยงามไปดีมามาต่อด้วยโอ้โหกูซะดีใจรอไม่ไม่เข้าเลยมาเพื่อนมาวายไม่มาอื อีกนิดเดียวเท่านั้นเพื่อนมาวายสวยเอาไปดิเพื่อนมาเจ็ดร้อยยี่สิบได้อยู่ combo นี้มาเออเล่นๆแต่ว่าเสี่ยวดำได้คุณผู้ชมมาดิเอาดิเออมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท combo นี้กระแทกหน้าไปก่อนมาเอาไปมาต่อซะด้วยโอ้โหเอาดีมาหน่อยดิเพื่อนโอ้ยวางมาต่อสวยงามพระรามแปดพันสี่ร้อยบาท combo นี้ไปมากลับมาเก้าพันแก้วหลาเบนมันเยอะโอ้โห ก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอแล้วคุณผู้ชมเข้า scatter แบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะเอาดีมาเรือเก้ารอบบอกนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเปิดเราหนักมากคุณผู้ชมครับรอบฟรีไม่แดกตังค์โอ้โหขอตัวแพงแล้วแถวแรกลงมาอาจึมเออมาดิเพื่อนเอาดิอาจึมบึดเอาดิมาสวยไปเพื่อนวางมาต่อมาโอ้โหโบบะซัมบาราฮาตัวอู้หูสองหมื่นไอ้เหี้ยมาได้ไงวันนั้นเฮ้ยมาแล้วนะ มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้ววะ มาสองหมื่นแปดเรียมทองไปเลยละกันคุณผู้ชมมาดิเอาดิไม่ยอมไม่ยอทอละกันคุณผู้ชมมาเลยของรอบไปสวยไหมล่ะสวยไหมล่ะเพื่อนเอาดิวางมาต่อสวยงามไปเพื่อนมาโบบะซัมบาราฮาไปเพื่อนสามพันห้าเอาดีก็ของจริงอยู่แล้วไงเพื่อนของจริงอยู่แล้วไงกูบอกมึงแล้วไงเพื่อนสองพันสี่ไปดิได้หมดนะก็มาดิสามหมื่นเนี่ยคุณผู้ชมกำไรมาแล้วถามว่าเลือกอะไรไปเลือกได้เลยแต่ ไม่เลิกคุณผู้ชมครับโอ้โหกูติดการพนันงอมแงมกูไม่เลิกคุณผู้ชมครับเออกูเล่นอยู่ทุกวันนี้ใช่กูตายครับผมมาดิเพื่อนมาเอาไปมาต่อเลยมาสุดท้ายดีว่าไงเออสวยไปเพื่อนมามาสองตัวมาเรียบทองไปเพื่อนเออมาหกพันสี่แปดสิบสวยงามเพื่อนมาเจ็ดร้อยไปสี่หมื่นหกไปแล้วตอนนี้ไม่หยุดไม่อยู่ชุดไม่อยู่คุณผู้ชมครับความปังเป็นเลิศฮะของจริงไม่ต้องเป็นต้องติงนังฮะกด confirm แล้วกันเราไปต่อไม่รอเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับผมนะให้มันเปย์เต็มที่ไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมมาปาเบ็ดแม่งเลยล่อเลยเต็มแข้งเลยหนึ่งพันเออมาดิมันก็คือหมดคุณผู้ชมครับผมมีโอกาสแค่สี่สิบหกรอบเท่านั้นถ้ามันไม่แตกมาคือ ตัวใครตัวมันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมคุณผู้ชมเออมาเพื่อนเอาไปสามพันถือว่าได้กำไรก่อนแล้วกันโอ้โห bet พันในเยี่ยมมาสามพันกูมีโอกาสแค่สามรอบเลยไงเอาที่วายมาสวยงามตัวแพงกูบอกแล้วไงว่าตาแดงแรงเออมาดิโอ้โหไฟแดงยังผ่าได้เลยก็มาดิเอออย่างสวยสุดไม่ล่ะเพื่อนสองหมื่นไอ้ scatter อยู่ไหนล่ะโอ้โหมาสองหมื่นอ่ะมาดิกล้าใจก็กล้าได้คุณผู้ชมครับกล้าเสี่ยงก็กล้าวัดไปดิใจอยู่แล้วฮะใจถึงพึ่งได้กูบอก scatter มาสามตัวเรียงรัวกันแบบนี้โอ้โห คนลุกคนพองมาดิเพื่อนมาเก้ารอบด้วยกันเราทำมาแตกมารอบนี้ก็จบเลยคุณผู้ชมครับ bet หนึ่งพันขนาดนี้ตัดขึ้นแสนไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วป่ะมาจองเออมาเอาดิเพื่อนมาเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนไม่อ่อนเลยมาคูไปเพื่อนมาคูให้ตับแตกสะแลกขาดไปก่อนละกันดอกแรก มามันเคี้ยวว่ะเฮ้ยเอาดิเพื่อนมาหกรอบไป มาช่วยอุ้ยวางมาสองตัวไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอครับผมสองหมื่นหนึ่งเต็มระบบรีมิก ไฟเป็นโฮเอาแล้วเพื่อนมาดิโอ้โหช่วงเวลาสิบเอ็ดโมงแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณผู้ชมมาห้ารอบไปไม่หยุดไม่อยู่ชุดไม่อยู่เหมือนกันความจริงความปังเป็นเลิศคุณผู้ชมครับสวัสดีคำนำดีสารบันดีมีชัยกว่าครึ่งบอกแล้วไงเออใครเล่นตามก็ปักหูเล่นตามปักหมุนได้เลยคุณผู้ชมนะ เอาเพื่อนมาเออมาไว้มาต่อสู้ไง สู้ไงล่ะสู้ไงล่ะมือซ่องมึงจะสู้ไหมล่ะมึงจะสู้พอไหมสู้พอไหมล่ะกูบอกมาแล้วไงสู้พอไหมล่ะมือแปะกระแทกหน้าไปก่อนละกันแบบ professional เฮ้ยกางเกงขึ้นสนอสนิมยังกระบี professional ได้เหมือนกันกูสมมาดีสองรอบไปดีก็ไปดีวัดรูแปงเอาดิเพื่อสี่คิงก็ต้องเข้าแล้วป่ะไอแมงมุมสไปเดอร์แมนก็ต้องเข้าแล้วไหมก็มาดีแสนสามโอ้โหกูบอกโรตีกะหรี่ได้ยันปีหน้าคุณผู้ชมครับกำไรขนาดนี้ยันหีก็เข้าได้กูบอกแล้วไงโอ้โหของจริงนะคุณผู้ชมครับสู้นะสิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีสู้ดีคำนำดีสารบัญดีเข้าแม่งปังไม่ไหวคุณผู้ชมครับที่นี่ฝากไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันนะครับคุณผู้ชมนะยังไงบอกว่าเจอใหม่ช่วงเย็นช่วงสองทุ่มเดี๋ยวคุณผู้ชมโอ้โหแม่งกลต่อยตั้งแต่ล้างก่อนล้างเสร็จก่อนล้างเสร็จก่อนลืมไปลืมไปลืมไปมาเอาดิ แล้วบอกเลยว่านะคุณผู้ชมนะในเพจเฮ้ยมีข่าวร้ายจะมาบอกนะช่วงนี้คุณผู้ชมครับมีคนเนี่ยนะครับผมนะปลอมเป็นเฮียมาเยอะมากดอกนี้มาดิมือมึงเออเยอะมากคุณผู้ชมครับเลยเลยว่าระวังมิจฉาชีพด้วยเฮียหมาไม่เคยส่งสูตรให้ใครและอย่าลืมว่าไม่เคยทักใครก่อนและแอดไปหาใครแต่มาก็ซ่องหมื่นและกันเพื่อนช่วยจัดดอกนี้มาอย่าลืมว่าอย่าไปหลงเชื่อเด็ด